ตำแจ่วสู่กิน
อืม
ใช่ไหมบ่เคยฝันเกี่ยวเพิ่นจังซั่นจัง
อืม
ว่าเสียบักแตงโมมาลงกะ
คุณยายฝันนั่นเห็นพระครูอยู่บ้านได้ไหม
ยากอยู่
แม่นพระครูบ้านเฮานี่
คือว่าเอามาลงเอ๊ะ
เย่ยากอยู่ล่ะเย่
พระครูบ้านเฮา
จะได้เมา
แล้ว
อืม
ไปกรุงเทพให้มันหมดนี่
พระครูบ้านเฮา
พอกัน
อืม
ครับ
เพิ่น
พอกันแล้วงานหลานอะไรเย่ก็ได้
เพิ่นปิ้งเพิ่นกี้พริกแต่แม่
ยากเนาะ
ปิ้งแต่เตาไฟใส่เหล็ก
เดี๋ยวว่าเขาว่า
ปิ้ง
เหียบบ่
นั่นพอดีมาละมาต้มจังหวะผู้ใดก็ว่ามันคือดีแต่มึงมาต้มจังหวะ
มาพริกใส่ไฟ เพิ่นเลยไปตำ
นี่เจ้ามา
เนี่ยว่า
มาไม่ออกมากินว่าซั่นเลยไปจำน้ำเพิ่น
ท่วมเป็นบ่นี่อ้อย
อืม
สร้างว่า
จำเพราะสวยๆล่ะยามเผ็ด
ก็ยังว่าได้ว่ากันอยู่นี่แหล้วมันเป็นหยังจัง
งานเวียด แต่ว่า ปิ้งกับพริกนี่ไม่ละไม่ละ
ไม่สี่หน่วยเบิด
ไม่ละสี่หน่วยเบิดเป็นแผงเลย
แม่น
ว่าแม่นว่าแม่นไม้เดียว
อืม
ต้มกับมาท่วมแนวดีแนวอื่นนั่นล่ะ
อื ม
อ้อยเนาะเจ้าเนาะ
แม่นยังกันยังว่า
เจ้า
นี่
เอาผู้ใดก็ว่ามึงก็ได้มาต้มอันนี้แต่ว่าซั่น
มาท่วมแต่ยามคนตายหลายแบบนี้
แม่นอยู่อย่าพามาท่วม
เอาไปฝันเกี่ยวเพิ่น
บ่กันยังยังบ่ยังใครอยู่ดอกแต่มาอันเบิ่งเล่าอันนี้อยู่กันยังได้มาส่งสการแล้วอยู่
อืม ฝันเห็นพระครูนะครับ เจ้าอาวาสอยู่วัด
บ่หยังเพราะว่า
บ้านหมอรวยเนี่ยนะครับ
แม่น
มันยากหลายอันหลายอย่าง
พอดีหลวงพ่อเพิ่นก็ปิ้งบักพริกมาแม่เนาะกี้พริกใส่เตาไฟเขาเลยเนาะ
แม่น
ใส่เหล็กเหีบบ่
มีมีเหล็กย่าง
โอ้ยมันบ่ปิดเลยเนาะ
เพิ่นก็เสียบเสียบตั้งปิ้งไว้เบิดตัวอัน
ไปเตียกินน้ำบ่ ใส่น้ำตาลจังหน่อยเนาะค่ะเนาะ
แล้วแต่
นิดนึง
จัดไปอันไหนว่ามันสิแซ่บ
แต่ว่าใส่อันละสี่หน่วย
อันละสี่หน่วย
อันแม่ค้าเดี๋ยวเพิ่นก็ได้กินเขาวกันนั่นล่ะ
อืม มีหลายไม้เห็นบ่ยายที่บักพริกเนี่ยบักพริกนี่มีหลายไม้เห็นบ่เสียบอยู่
ประมาณแปดไม้นี่ล่ะ
ไป
ประมาณแปดแปดไม้เลย
อืมแถวละสี่
แถวละสี่เออแปด
มันน่ะมีเฮือนอยู่เขายังมาในนี่เลย
มันอยู่เสียบสี่สิ
ว่าแปดสี่เก้าแปดสี่ตัวยาย
เออบ่มีล่ะคือบ่มีหนี
จัก
หลวงพ่อเป็นเก้าเด้นะครับ
ว่าเด้อกำลังจะตาม
พ่อ
แล้ว
มา
บ่เคยฝันเกี่ยวกันจักเที่ย
ลูกสาว ลูกสาวอยู่นำจักคนเลย
เออ
อยู่เบิด
ติ
เท่าปานนี้บ่ยายบ่เคยฝันเจอหลวงพ่อเทีย
แม่นมื้อนั้นไปแม่นวันศีล
ไปเบิ่งลูกสาวหลานมันเฮ็ดงานอยู่น่ะ
อืม
ขึ้นไปเอาอิหยังใส่หันพระ
โอ้ยไม่ต้องไปหาให้เขายากดอกถึงเวลาก็มาเอง
ครับ ว่าไงยายไปไหว้หิ้งพระเนาะ
พ่อเขาอยากได้ใบไหลไป
เออ
ขึ้นสิฝันเนี่ยเป็นวัดศีลพร้อม
แม่นวันศีลไง
ก็บ่ละเนาะเฮ้ยเขาก็เฒ่าแล้ว
อืม
วันศีลก่อนเนี่ย
ครับ
อันทราบนี่หยังมีตั้งแต่อยาก
ผู้ใหญ่ผู้น้อยล่ะหือพ่อไปคุย
ผู้
ให้อยู่
นะผู้น้อย
น้อย ผู้ใหญ่นั่นพร้อมอัน
อืม
นายบอย
เออ
ผู้น้อยพร้อม
ไปไหว้แล้วก็เลยมาฝันกลางคืนนี่ยาย
ผู้น้องฟ้านี่
แม่น
ฝันจังใดฝันอัน
บ่แม่นปุ้ยอยู่บ่ปุ้ย
ตั้งฝันเห็นเพิ่นเลย
ผู้ใดเนาะ
สี่ศูนย์แหม
เออ
หือ
ฝันว่าเพิ่นจี้บักพริกแล้วมันเพิ่นนั่น
อันนี้สองเก้าสองสองแปดสองเก้าเนาะ
มีเหล็กคือจังเหล็กย่างปลาไหมเพิ่น
สองแปดสองเก้า
ครับ
สิเสียบเสียบ
จ้าสองแปดสองเก้า
บักพริกกั้นไว้
เขาก็
อันละสี่หน่วยสี่หน่วยพริกดิบ
รุ่นได้เป็นบ่
แต่ว่าแปดไม้
เออ
นั่งนั่งฝนนี่รุ่นได้
แปดไม้
โอ้
บ่อย
นะครับ
ยบ่แม่น
ธรรมดาก็ตีหลวงพ่อเป็นเก้าเลยยาย
ผู้น้อยต้องเป็นสี่ศูนย์น่ะ
กัน
หลวงพ่อเก้า
นี่สามห้า
อันปิ้งมาพริกไม้ละสี่ก็สิสี่
ก่อนอยู่ดอก
แปด
แม่นบ่
แปดปิ้งก็สิแปด
อืม
แต่สิตีเป็นอันเก้าแปดสี่ซะแล้ว
ผู้อยู่วัดจังเป็นสี่ศูนย์
พระตีเป็นหยังก่อพระ
อืม พระผู้ใหญ่ก็เป็นเก้าแล้วครับ
พระผู้ใหญ่เป็นเก่าติ
ครับ
ฝันเห็นพระครูเนี่ย
แล้วก็คนเจ้าก็ตีเป็นแปดเป็น
อืม แต่ว่าอันนี้เพิ่นเป็นเจ้าวาดเป็นพระผู้ใหญ่
นั่นบ่
ส่วนใหญ่จะเป็นเก้าครับพระเจ้าวาดพระผู้ใหญ่เนี่ย
ยังไงบ่บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจังซี่
แต่ว่าบางคนก็ตีแปดหรอวะเนาะ
เอาไปยี่สิบเก้าสิบมันลดอายุให้ติ
นี่แปดสิบ
โอ้ยแปดสิบมัน
มันได้แปดสิบเนี่ยบ่ยังนี่
แปดสิบ
โอ้แล้วก็อายุเยอะอยู่เด้เนาะ
ตามธรรมดาเพิ่นก็สิว่าเจ็ดสิบเก้า
อืมเจ็ดสิบเก้าเพิ่มปีหนึ่ง
เพิ่นเพิ่มขึ้นให้ก็จังสิแม่นแปดสิบ
อยากทางว่าเพิ่นนั่นลดอายุเราลง
ครับ
อันนี้ไปกิน
บ่เด้เขาเจ้า
บ่ลดหรอกมีแต่เพิ่ม
เอานี่ไปกินก็ตามมาหุ้งมา
บ่ลดเด้เขาเจ้ามีเตา
อืม
มีแต่เพิ่มคนละปีขึ้น
ให้แปลอยู่อันเฮียน
เออเพิ่มพุละปีเนาะยายเนาะ
อืม
สาการเอาน้ำมือเตี้ยเราก็ได้จ้ะ
เลขกันฝาโลงมันก็แปดสี่ได้ยายเพิ่งเรียน
เขาก็ว่าทั้งเอาทั้งบ่เอา
อืม
แปดสี่เพิ่นไปว่าหันเนี่ย
อืม
ว่า
เจ้าของอยากกินน่ะสิ
สิว่าแปดสี่นี่แต่ยายเฮาว่าซั่นเฮา
จัก
บ่แม่น
เอา
แม่นอีหลี
ล่ะ
ซ้ำซ่ามาติ
แปดแปดสี่เก้าแปดสี่ก็ได้เนาะครับเนาะ
อืม เออแม่น
เพราะว่าเป็นภาพเป็นแปดก็ได้เป็นเก้าก็ได้
เออ
หอมแล้วตำหุ่ง
ว่าไม่เคย
อายุ
อายุยายอ่ะ
ได้
อุ้ยพักกับปูอีกนั่นไง
เจ็ดสิบห้า
แม่นเก็บเอาแม่เก็บเอาแม่ผักหอมผักหยัง
เจ็ดสิบหก
อืม
อันนี้
อายุ
ผักหอมเด็ดกินเด็ดกิน
อายุ
เด็กเป็นได้ก็คือ
อายุ
แม่น
ผู้มือเย็นจังจันล่ะ
โอ้ยคุณนั้นปลูกบ่ได้ดอกเอ้ยพี่น้อง
อายุยาย เจ็ด
เป็นหยัง
หลาย
สิบห้าปีเนาะยายเนาะ
จะของหลายคนติ
ปลูกที่ยังไว้ผักอีตูเฮาปลูกไว้เก็บนี่กินจนว่าตายกับของ
หลวงปู่ห้อยจักปีเนาะยาย
จักปีเนาะ
จักวะ
จะของหลายติ
ถามเตี้ยเตี้ย
พี่น้องหลาย
เออ
พระครูเดี๋ยวจักปีเพิ่นบอกยายเก่าไหม
สักครู่เฮ้ยรับเงินเบี้ยเลี้ยงมาสองสามปีแล้วดิ
เออ
เบี้ยยังชีพนี่
อืมเออ
เดี๋ยวหกสิบกว่าแล้ว
สักครู่
สิบ่หกสิบกว่าหรอบ่
ล่ะ
หกสิบกว่าแล้ว
อืมก็พูดอยู่หกสิบกว่า
แต่ว่าสิกว่าเท่าไหร่ซั่น
กว่าเท่าไหร่เนาะ
บ่รู้จักกว่าไป
อืม โอ้โหอายุหลวง
โอ้ยเป็นเจ้าแม่ยาบาลมันเที่ยวให้ไปทางเป็นโตคนเลย
คู่นะครับเด้อนะ ก็จะเอาเป็นตีเสียเนาะยายเนาะ
เอ๊ะ
อืม
เออ
ตีเป็นประคู่เป็นเก้าเนาะประคู่เป็นเก้านะครับ
อืม
อืม อันไม้กับพริกย่ายนี่มีไม้ละสี่
มาสิมาสิอาอ้อยอาทิ้ง
ไม่ละสิ
จิ้มจิ้ม
สี่หน่วย เสียบพริกสี่หน่วย
เออสี่หน่วยเสียบพริกสี่หน่วย
จังได้ก็กินได้หมดแต่ว่านะ
เสียบพริกสี่หน่วยแต่ว่ามีแปดไม้
อืม
ไปซิมน้ำเพิ่นแหน่
เว้ย
ก็เลยตีเก้าแปดสี่นะครับโดยสกตีแปดแปดสี่บางคนก็ตีพาเป็นแปดนะครับ
บ่อันนั้น ที่รวดที่รวด
อืม
มาเลยก็เลยตีแปดแปดสี่นะครับตัดให้เป็น
เอาแต่นวดล่ะ
อันนี้ให้
แปดสี่เก้าสี่นะครับและอายุคุณยายผู้ฝันนี่เจ็ดสิบห้าปีเด้อนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
คุณยายเกิดพศใดจำได้ป่ะคุณยาย
เข้าไปบายมัน
เออ
เก้าหนึ่ง
เกิดเก้าหนึ่งเรียกงามตัวนี้ไหมเอาอายุคุณยายนำ
พศเก้า
เออพศเกิดนำ
ไปซอยงานด้วยกันเนาะมื้อนี้ข้อยก็
เออ
พศเกิดเก้าหนึ่งเด้อนะครับ
บ่ได้นี่
คุณยาย
เอาอยู่ดิ
ก็เลยมาอันเที่ย
ผู้เฒ่าเนาะ
เออ
พอดีก็ยังมาได้บายอยู่โอ้
พศเกิด
ยว่าซั่น
สองสองสี่เก้าหนึ่งอืม
เก้าหนึ่งนี่ก็งานอยู่เด้
ครับ เป็นคุณยายฝันเกี่ยวกับพ่อคู่เพิ่น
อืม
พ่อคู่เพิ่นว่าหลวงพ่อคู่ได้ปิ้งพริกนะครับ
กิน
ปิ้งบักพริกอยู่
ใส่รถ
แปดไม้ไม้ละสี่หน่วย
ไม่เลยซีนไว้
ครับ
แปดไม่
แม่นครับมาเลยก็เลยตีเก้าแปดสี่แปดแปดสี่แล้วก็ตีแปดสี่กับสี่เก้าเอาเก้าสี่
เออ
อร่อยขายบ่
ครับ
อร่อยขาย
ว่าได้ขายยาย
ไม่
ฮะ
เสียบลูกชิ้นมาเตะ
ไม่เสียบพริกกี้พริก
ไม่เสียบอกพี่ คนย่างใส่เหล็ก
อืม
อืม
ไม่มันก็สิบ่เป็นหนึ่งเหมือนกัน
แทงละที่ คนเสียบเสียบใส่ไฟ
นะ ไม่มันก็เป็นหนึ่งว่าไม่
ยายฮอดยามอันนั้นเป็นดอกก็ได้แล่นหาเลยแมันบ่
โอ้ยมีแต่บ่อยาก
ว่าอยากเดี๋ยวนี้ไก่หมดเลยยาย
มันอยู่ไกลเลยสิ
โอเค
นี่ไก่เนาะ
เออ
อันใดอยู่ไก่ว่าอยากเด้
สิ้นได้เนาะ
อืม
อันใดอยู่ไก่ก็ว่าอยากนะครับคุณยายแต่ว่าแค่เอาเกินหน้าบ้านเต็มอยู่นะครับ
โอ้ยเฮ็ดเด้อมาจะไปสิ้นเนี่ย
ยายเริ่มว่าอยากแล้วนะครับยายว่าหลายหักหลายเนี่ย วันนี้ว่าไปเก็บไก่ดอกมาเก็บ
เจ็บอยู่แล้วนี่มัน
อัน อืม
บ่มันร้อนยังร้อนเท่าซุมื้อแม่หนิง
เออมันมีคนกินนะยายเนาะหลายเนาะ
เห็นไหม
อันอันนี้เฮียนผู้ใดก็อัน
ครับ
เนี่ย
ไอ้
เนี่ย
รถ
เนี่ยไม่ใช่ล้อม
เฮียนไม่ใช่รอมเฮานี่แหม
แต่พัดเกิดมาเนี่ยบ่เคยฝันเห็นพระครูมันจักเตียนมาแม่
บ่บ่เขาจะฝันเห็น
อ๋อเฮียนไม่ใหญ่
อืมแต่ฝันเห็นเนาะ
เมื่อวันพระ
เออ
วันพระพร้อม
อันนั้นก็เฮียนมีเสาตัวน่ะ
เออ วันศีลดับว่าหัน
เออบัดนี้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไปแล้วก็แม่น
เอาอัน ขันหาขึ้นไปสบาย
บ่แม่นเฮียนไม่ใหญ่ดอก
มันนี่ก็เป็นผู้ใดล่ะ
เลยว่าสาธุเด้อปู่คุ้มครองลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้ง
บัดนี้ก็ย้ายเล่าย้ายแหม่ม พ่อใหญ่แก่
ผู้รักสมรักษาปู่ย่าอยู่นี่ก็เลยว่าซั่นเนาะ
น้องเคยเพิ่นเกิดค่าแค่
ครับ
ให้รักสมรักษาลูกหลาน
อันน้าเสาเลยหันเลย
อย่าให้เจ็บให้ไข้
โอ้ยเราก็ไป
ให้
อืม
วัดเก่าแล้วเหรอ
หาเงินหาทองให้เจริญ
เอาเมียนบอก
แม่นจ้า
เจริญเด้อลูกหลานเพิ่ง
เดี๋ยวเราไปวัดเก่าแล้ว
ถ้าบารมีบุญ
พ่อใหญ่ต้อมกับมา
ปู่ย่าอยู่นี่ล่ะ
อ
หลวง
เมียนบอก
ืม
ปู่ก็เลยว่าซั่นเนาะ
ครับวางสิล่ะเดี๋ยวได้ฝันดี
เอาเมียทางใดบ่
เออ เอาจังไดจังฝันเห็นเพิ่น
บอก ก็ได้มาอัน
ก็คู่อยู่วัดเนาะ
มาก
เออ
แต่ว่าหังจำอายุเพิ่นบ่ได้นะยายเนาะ
เจ้า บ้านง่ายบ่
แบบแบบ
อายุเราสิ
สิมาอยู่
เท่าไหร่บุแล้วความ
เดี๋ยวสิมาอยู่ล่ะเพราะ
อืม
เกิดความใหญ่เสานี่
ว่าเดี๋ยวรอให้เฮ็ดเฮ็ดจัง
เออ
มีการมีงานทำก่อน
โอ้เกิดความยายเสา
แต่ว่าสิ
อืม
แต่ว่าเฮาจำอายุยายเสาบ่ได้
อยู่เดี๋ยวแบบมีเงินมีทองเนี่ยสิมาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังไว้อยู่ดอกแล้วบัดนั้นก็
บ่
อันนี้ก็เพิ่นมาเฮ็ดไว้นะเทียเพิ่นมาอั่นกาฬสินธุ์ย้ายมา
จัง อืม
ลูกสาวหลารับราชการ
อืม
อันนี้ก็มาเทีย
ก็ดีตัวไรเงินได้อยู่
จ้ะ
ยายเสา
ตอนนี้บ่
ปัจจุได้
อันตาเราตายเราได้จักปีวะเตี้ย
เอ้ยปัจจุได้แต่พอตายอยู่
เตี้ย
ฮะ
ยายเสาตายได้จักปีแล้ว
ยายเสาบ่มีไงก็ไล่
ตาเราตายได้จักปี
มีไงก็ไล่มันเป็นหยัง
อืม
นี่ก็อะไรบ้างเนี่ย
เอาแล้วตายแต่หลายปีแล้วบ่จังว่า
เอาไว้เตี้ยมันต้นหยังคนนึกว่าต้น
หลายปีจ้ะ
เอาตั้งแต่พ่อใหญ่ออดก็ได้สิบปีแล้วตาย
พักแป้น
อืม
ฮะ
เอาแม่นบ่
ฮะ
ต้นหยัง
ต้นบานนี่ล่ะพ่อใหญ่
ยายเสาก็สิบ่ได้สี่ห้าปีแล้วบ่
แต่คนนึกว่าต้นพักแป้นเขาเด็ดใบ
คุณยายนะครับ
เอาอันนั้น
มัน
ฝันเห็น
กินไหม
ผักคู่นะครับ
แย่ว่าเราก็
คุณยายฝันเห็นผักคู่
หมดแล้วล่ะว่าติ
เอาก็เหมือนได้สิบปีแล้ว
กำลัง
อือเนาะ
น้องได้สิบปีแล้ว
กำลังปิ้งบักพริกเนาะ
อ๋อ
อืม
เผาบักพริกบ้านเฮาเอิ้น
แค่เสาละลายกันเนี่ย
เผา กี้พริกตำแก้วเนาะครับหรือกับบ้าน
แม่นบ่ อ๋อ
เรียกว่าสิว่า
ไป
เผาพริกตำ
เกิดจากนี้
น้ำพริกนะครับเนาะ
อืม
เอออยู่
มีอยู่แปดไม้ไม้ละสี่หน่วยนะครับ
อยู่น้ำลูกน้ำเต้าไปแล้วเนาะ
จ้า
หลวงพ่อผู้ปิ้งยายก็ได้กินน้ำพร้อมเนาะ
ไปเต้า ไปเขามาเราเฮ็ดได้เนาะ
ได้จำอยู่มายาย
จำน้ำเพิ่นอยู่
อืมก็สิ
มันบ่จำจะละหลายเด้
โอ้ยบ่ต้องไปใกล้ๆมัน
สิว่าเขาอยู่บ่ยาย
จัก
สิคันปานนั้นอยู่บ่
ธรรมดาได้กินเขาเด้
เว้ยคนนอก
อืม
เลขเขาเด้
คนไปอินทคุณเด็ดแล้วพระก็ยัง
ได้จำน้ำเพิ่นแหล้ว
อืมยายมักตัวใด
เจ้าก็ได้
ต้องพาแก
ให้นี่ยายมักตัวใดแน่นี่
เอาเมียก็บ่ท่านสิก็ยังหา
นี่ก็ได้เห็น
โอ้ก็ว่า
ซื้อเนาะ
เมียอยู่ว่าติ
สิซื้ออยู่อัน
อืมเจ้า
มักใด
เก้าแปดสี่นี่
ให้มักเก้าแปดสี่บ่ครับอืม
อืม
บ่ต้องไปเอาดอกอยู่นี่แหละดีแล้ว
คุณยายมักเก้าแปดสี่เด้อนะครับพี่น้องเอฟซี นะครับ
เยอะแต่
ใครตัดเรื่องใครตัดแปดสี่นะยายเนาะ
อืม
แปดสี่เก้าสี่นะครับเด้อในวันนี้ขอให้โชคให้มานะคุณยายท่องมานะครับเด้อนะครับ
เออ อันบักม่วงบักคิดค่าบักม่วงนำเด้อ
จ้าไล่รถเจ้า
ฝันเห็นพระครู่อยู่วัดบ้านข้ามแก้วเฮานี่ล่ะ
เดี๋ยวคันคันมีจังไดก็
บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยเนาะ
เอิ้นบอกแม่เด้อพี่เอ้ย
บ่เคยฝันจักเที่ยวนะยายเนาะก็สิเป็นโชคเป็นลาภอยู่เด้
บ่เออ
จ้า
ไปตลาด
คนบ่ค่อยฝันเกี่ยวฝันเกี่ยววัน
อันนี้อันนี้
ม่วง
ศีลทำ
อันนี้
เขาอ่ะ
วันศีลเหรอวันศีลใหญ่ล่ะฝัน
สี่สิบห้าสิบหก
อืม
เห็นเพิ่น
หกสิบ
ก็จะเป็นโชคเป็นลาภอยู่นะครับ
อันนี้ห้าสิบเป็นร้อยสิบ
อืม
เอาผมม่วงน้ำเลย
อืม
จ้า
บ้านเลขที่เท่าไหร่ยายบ้านเลขที่ยาย
ร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
หนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้าอีกแม่บ้านเลขที่
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบจ้า
อืมอืม
แต่ว่านอนอยู่พุ่นเด้
โอ้
อยู่เรือนพญาเลิศฝัน
บ่จ้า
เต้โอ้นอนที่พุ่นมายาย
อยู่พุ่น
สี่สิบห้าสิบหกสิบ
อันบ้านเลขที่เพิ่นก็ สองสี่
บ้านเลขที่สองสี่
เออสองสี่ทับสาม
สิบกับกับอันนี้ห้าสิบเป็นเป็นร้อยสิบเนาะร้อยสิบ
อืมบ้านเลขที่สองสี่ สองสี่
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ทับ หมู่สามเนาะ
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
อืม
แต่บ้านยายนี่
ร้อยเจ็ดสิบ
มันใหญ่หนึ่งเจ็ดเก้า
เจ็ดสิบเก้าหมู่หนึ่ง
แถมเด้อ
อืม
ไปซีมอันนี้บ่ให้อันนี้
อืมนะครับ
หนึ่งเจ็ดเก้า
บ่ให้อัน
คันเป็นจังไดเดี๋ยวสิได้โทรสั่งกันมั่วติดปากมือมัน
อืม แต่ว่ายายไปนอนบ้านพญาเลิน
อันเราบ่ให้จับอันนี้
เออ
ครับเนาะครับเนาะอ๋อกับ
ไปนอนอยู่น้ำหลาน
ให้กินอันนี้
นอนน้ำหลานนะครับเนาะ
แถมให้
แต่บ้านบ้านอีได้ยายอีหลีอยู่นี่นะครับคือ
ข้อยก็อยู่นำนี่ล่ะเนาะ
เจ็ดสิบเก้าหมู่หนึ่ง
ไปไสบ่ได้
แม่น
แต่ว่าขึ้นฝันไปฝันที่บ้านหลาน
เออ ไปนอนอยู่พุ่น
บ้านเลขที่ยี่สิบสี่หมู่สาม
สาวนา
อืม
ผู้ใดต่ำกับ
เด้อพี่น้องเราก็ลองฟังเบิ่งเนาะพิจารณาดีๆนะครับ
อืม
ไปอยู่บ้านน้ำ
แต่ว่ายายได้กินน้ำพริกปลาคู่ตำอยู่ก็
อืมเอากินน้ำเพิ่นเหรอ
ก็น่าสิมีโชคอยู่ดอกนะครับน่าสิเขาอยู่
มางวด
ไอ้สาธุอันนั้นว่ะ
แต่ว่า แต่ว่าสิเป็นตัวใดเด้อนะครับ
อืม
ว่าสิมากินส้มตำแม่เตี้ยแม่เตี้ยบ่ขายแล้วแม่
เก้าแปดสี่นะครับเด้อนะครับ
อืม
แม่
เก้าแปดสี่แปดแปดสี่แปดสี่
อันนั้นแม่ไปถามสูตรกันแม่เวลามาบ้านไปถามสูตรแม่เตี้ยได้แม่เตี้ยเอาอัน
เก้าสี่นะครับอายุคุณยายเจ็ดสิบห้าปี เกิดพศสองสี่หนึ่งเก้านะครับ
ปลาร้า
ก็นี่แหละต้มเอง
บ้านที่คุณยายฝันคือบ้านเลขที่ยี่สิบสี่หมู่สาม
กันต้มเองก็ตำนี่ล่ะ
แม่น
ส่วนบ้านเลขที่เพิ่น
เพิ่นบอกว่าอันนั้น
ปัจจุบันอยู่นี่นะครับคือบ้านเลข
เตี้ยเอาปลาร้าไปตำสั่น
เจ็ดสิบเก้าหมู่หนึ่งนะยายเนาะ
อืม
เด้อมาอุดหนุนยาย
เออ
เอาให้โชคให้หมานะคุณยายในงวดนี้นะครับเด้อ
โอ้ยสาธุ
ฝันดีครับฝันงาม
มาเนี่ย
ฝันเห็นพระเห็นเจ้ามีแต่โชคตลาดด้วยยายเด้อ
เสียผ้าก็มี
อืม
บ่อยเพื่อนเด้อคันมัน
โชคมันมันๆครับโชคมันนะคุณยายเด้อครับเด้อ
จ้าจ้า
สาธุสาธุให้
งวดนี้